สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูน้ำพริกไข่ปูบอกเลยว่าทำง่ายอร่อยแซ่บจัดจ้าน ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามานึ่งไข่ปูกันก่อนเลยครับ จะใช้ไข่ปูอยู่ที่ 200 กรัมนะครับ ให้เรานำขิงแก่ทุบ1แง่งนะครับ ปูรองพื้นสำหรับนึ่งนะครับ จะได้ดับกลิ่นคาวและเพิ่มความหอมให้กับไข่ปูด้วยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้นะครับนำไข่ปูเรามานึ่งเลยครับ เราจะใช้เวลานึ่งอยู่ที่ 5 นาทีนะครับ ให้เราใช้ไฟกลางในการนึ่งนะครับเพื่อนๆ นึ่งไข่ปูครบ 5 นาทีแล้วนะครับนำไข่ปูเราพักให้อุ่นก่อนที่ไปทำน้ำพริกนะครับ ให้เราเอาขิงแก่ออกเลยนะครับ เสร็จแล้วเราไปทำน้ำพริกไข่ปูกันเลยครับเพื่อนๆ เกลือป่น 1 ช้อนชา รากผักชีซอย 2 ราก พริกขี้หนู 2 ช้อนโต๊ะหรือความเผ็ดตามชอบได้เลยนะครับ แล้วให้เราตำทุกอย่างให้เข้ากันนะครับตำพอแหลกๆก่อนนะครับ ตำเข้ากันดีนะครับ ตามด้วยกระเทียมไทย 2 ช้อนโต๊ะ เราจะใส่กระเทียมอยู่ 2 ชนิดนะครับ กระเทียมไทยกับกระเทียมจีนนะครับ กระเทียมไทยจะไปช่วยให้ความเผ็ดหอมนะครับ ส่วนกระเทียมจีนเขาจะช่วยให้ความเผ็ดและมันนั่นเองนะครับตำเข้ากันดีแล้วนะครับ ตามด้วยกระเทียมจีน 5 กีบ ขั้นตอนนี้ตำให้ทุกอย่างละเอียดเข้ากันดีเลยนะครับ ตำละเอียดเข้ากันดีแล้วนะครับ ปรุงรสชาติเลยครับ น้ำมะนาวคั้นสด 4 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ แล้วให้เราคลึงๆให้น้ำตาลมะพร้าวละลายและส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ สีสันหน้าตาจะคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนผสมน้ำพริกของเราละลายเข้ากันดีนะครับ ตามด้วยไข่ปูนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วให้เราตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตำเบาๆมือนะครับ ตำทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูน้ำพริกไข่ปูสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ รสชาติจะมีความอร่อยแซ่บกลมกล่อมเลยนะครับ รสเปรี้ยวกับเค็มมาคู่กันเลยนะครับ หวานตามนิดๆ จะได้ความมันจากไข่ปูนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ น้ำพริกไข่ปูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้